สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูปรียารัฐบุญรักษ์นะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เรามาเรียนเรื่องแผนที่และรูปถ่ายกันนะคะ พบกันในวันอังคารที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะนักเรียน นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการสืบค้นและอธิบายข้อมูลด้วยแผนที่นะคะ หลักเกณฑ์สำคัญในการใช้แผนที่นะคะ มีอยู่ห้าประการก็คือ ตรงตามวัตถุประสงค์ น่าเชื่อถือ ทันสมัย ผสมผสาน แล้วก็ดูง่ายชัดเจนนะคะ นักเรียนคะ เรามาดูรูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ประเภทหนึ่งนะคะ ที่ให้ข้อมูลจังหวัดของเราได้นะคะ หากใช้รูปถ่ายร่วมกับแผนที่ประเภทต่างๆ ก็จะทำให้การสืบค้นข้อมูลและอธิบายเกี่ยวกับข้อมูลเนี่ยลักษณะทางกายภาพ และแหล่งทรัพยากร และสถานที่ที่สำคัญของจังหวัดเนี่ยมีความถูกต้องและก็ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่หนึ่งก็คือภาพถ่ายทางภูมิศาสตร์ ภาพที่สองเป็นรูปถ่ายทางอากาศนะคะ และภาพที่สามก็คือภาพจากดาวเทียมนั่นเองค่ะ นักเรียนเรามาดูการสืบค้นและอธิบายข้อมูลด้วยรูปถ่ายนะคะ เราจะมีหลักในการใช้งานของรูปถ่ายนะคะ ดังนี้ก็คือมีข้อมูลพื้นฐานนะคะ ตรงวัตถุประสงค์ ดูง่าย ทันสมัย น่าเชื่อถือ แล้วก็คำนึงถึงข้อจำกัดนะคะ เพราะนั้นคล้ายๆกับการใช้แผนที่นะคะ เดี๋ยวเพื่อความเข้าใจเราไปชมวิดีโอกันอีกครั้งนะคะนักเรียน
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้วิชาสังคมศึกษานะครับระดับชั้นป สี่ กับคุณครูประเสริฐนะครับวันนี้เรามาเรียนในเรื่องของแผนที่และรูปถ่ายนะครับเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายก็เป็นแผนที่ชนิดหนึ่งที่สามารถไว้ดูรายละเอียดเกี่ยวกับแผนที่นะครับนักเรียนดูภาพถ่ายนะครับภาพเหล่านี้แสดงถึงลักษณะภูมิประเทศแบบใดครับอ่าและภาพเหล่านี้แสดงลักษณะภูมิประเทศแบบใดนะครับภาพที่หนึ่งเป็นภาพป่าไม้นะครับ ภาพที่สอง ทุ่งนาภูเขา นะครับภาพที่สามเป็นแม่น้ำนะครับ สามภาพนี้ นะครับเป็นภาพถ่ายที่แสดงถึงลักษณะภูมิประเทศนะครับภาพที่หนึ่งป่าไม้ ถ้าหากว่าเป็นป่าไม้ก็แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ ภูเขานะครับภูเขาหรือว่าเป็นพื้นที่เชิงเขาที่มีแม่น้ำมีป่าไม้แล้วก็มี ภูเขามีน้ำตกนะครับแสดงว่าภาพถ่ายนี้แสดงถึงลักษณะป่านะครับเป็นภูเขา ภาพถ่ายที่สอง นะครับ เป็นที่นาทุ่งนาภูเขาแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับลักษณะภูมิประเทศ ส่วนนี้นะครับเป็น ทุ่งนาเป็นที่ราบหรือว่าเป็นเชิงเขาที่สามารถปลูก ผลิตภัณฑ์ ข้าวนะครับปลูกปลูกข้าวได้ นะครับ รูปที่สามเป็นรูปของแม่น้ำ นะครับ แสดงว่าลักษณะภูมิประเทศในภาพที่สามนี้ก็คือ เป็นที่ราบลุ่มนะครับเป็นที่ราบหรือที่ราบลุ่ม นะครับจะมีแม่น้ำนะครับ <coughs> นี่คือภาพถ่ายนะครับภาพถ่ายที่แสดงลักษณะภูมิประเทศ นะครับ ต่อไป <coughs> รูปถ่ายนะครับเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อีกประเภทหนึ่งที่แสดงลักษณะทางกายภาพ ที่แสดงลักษณะทางกายภาพของสิ่งต่างๆที่ปรากฏบนผิวโลก ด้วยกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะครับ ซึ่งเราใช้รูปถ่ายประกอบกับแผนที่เพื่อแสดงให้เข้าใจลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับภาพถ่ายเป็น ภาพที่แสดงลักษณะของพื้นที่แล้วถ้าหากเราดูภาพถ่ายเราก็สามารถเข้าใจลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ตรงนั้นเป็นอย่างดีนะครับ นักเรียนมาดูแผนที่จังหวัดภูเก็ตนะครับในแผนที่นี้ก่อนอื่นนักเรียนต้องต้องดู ลักษณะ คำอธิบายสัญลักษณ์ก่อนนะครับคำอธิบายสัญลักษณ์ของแผนที่จะอยู่ใต้แผนที่เสมอนะครับหรือว่าอยู่ด้านบนก็ได้บางครั้งนะครับ คำอธิบายสัญลักษณ์ก็คือ ที่ตั้งจังหวัดจะเป็นจุดสีดำแล้วก็มีเส้นวงกลมล้อมรอบนะครับ ที่ตั้งอำเภอนะครับก็จะเป็นจุดสีแดงนะครับ เส้นสีแดงแสดงว่าเป็นทางหลวง นะครับเส้นสีดำเป็นเส้นแบ่งเขตอำเภอนั่นเองนะครับ เส้นอ่า เป็นรูปดาวสีเหลืองแสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็น แล้วก็จะมีรูปสีฟ้าแล้วก็มีเครื่องบินแสดงว่า ตรงนั้นเป็นสนามบินนี่ก็คือคำอธิบายสัญลักษณ์ในแผนที่นะครับ เราไปดู อุทยานแห่งชาตินะครับสิรินาถ นะ นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แผนที่นี้เป็นแผนที่ ท่องเที่ยวนะครับจะบอกแหล่งท่องเที่ยว นะครับที่สำคัญ นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติสิรินาถนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่สอง หาดทรายแก้ว นะครับหาดทรายแก้ว แหล่งท่องเที่ยวที่สาม หาดป่าตอง นะครับหาดป่าตอง นี่ก็คือ เป็นภาพถ่ายนะครับนี่ก็คือภาพถ่ายหาดป่าตองนะครับ ต่อไปสถานที่ท่องเที่ยว ที่สี่แหลมพรหมเทพ นี่ก็คือภาพถ่ายของแหลมพรหมเทพ นะครับเมื่อนักเรียนได้ดู นะครับภาพถ่ายของสถานที่ท่องเที่ยวนักเรียนก็จะได้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มีลักษณะแบบใด นะครับเป็นชายหาดนะครับเป็นป่าไม้เป็นอุทยานหรือว่าเป็นภูเขาเป็นแหลมเป็นเกาะนะครับนี่ก็คือภาพถ่าย นะครับในเรื่องของภาพถ่ายที่อธิบายลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ ได้ดีนะครับ ต่อไปตัวอย่างรูปถ่ายการประกอบอาชีพของ ชุมชนนะครับ ภาพถ่ายที่หนึ่ง นะครับ ภาพถ่ายนี้เป็นภาพถ่ายอาชีพก็คืออาชีพทำนา นะครับหากนักเรียนได้ดูภาพถ่ายนี้นักเรียนก็จะทราบเลยว่า ภาพถ่ายนี้ เป็นภาพถ่ายการประกอบอาชีพของชาวนานั่นเองนะครับภาพถ่ายที่สอง เป็นการประกอบอาชีพการประมงนะครับการประมงนี้ นะครับอาชีพการประมง นะครับพื้นที่ที่ทำประมงจะต้องเป็น ชายฝั่งทะเลนะครับหรือว่า ในทะเลนะครับ คนที่ประกอบอาชีพประมงเนี่ยส่วนมากจะอาศัยอยู่ริมทะเลหรือว่าพื้นที่ที่มีทะเลติดนะครับหรือบ้านหรือว่าพื้นที่จังหวัดที่มีทะเลแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้มีการประกอบอาชีพ การประมงนะครับถ้าหากว่าเป็นอาชีพทำนาพื้นที่ตรงนั้นจะเป็นที่ราบลุ่มนะครับหรือว่าเป็นที่ราบที่ สามารถ ทำนาทำไร่ได้นะครับ อ่ะต่อไป ตัวอย่างรูปถ่ายสภาพอากาศนะครับ ฝนตกภาพที่หนึ่งเป็นภาพเป็นภาพฝนตก นะครับแสดงว่าสภาพอากาศในขณะนี้ฝนตกนะครับ ภาพถ่ายที่สองเป็นภาพถ่ายหมอกปกคลุม แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะ สูงนะครับอาจจะเป็นเชิงเขาอาจจะเป็นภูเขาเพราะสามารถเห็นหมอกใน เห็นหมอกได้นะครับนะครับนี่ก็คือรูปถ่าย นะครับสภาพอากาศ รูปถ่ายมีความสำคัญอย่างไรต่อนักเรียนนะครับ หนึ่ง ช่วยให้นักเรียนรู้ลักษณะภูมิประเทศของพื้นที่ต่างๆโดยไม่ต้องเดินทางไปสถานที่จริง สอง บอกข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในพื้นที่นั้นๆมีต้นไม้หรือมีสภาพพื้นที่แบบใด สาม ใช้ประกอบ แผนที่ทำให้เข้าใจความสำคัญระหว่าง ลักษณะทางกายภาพ กับการดำเนินชีวิต นะครับนี่เป็นความสำคัญของรูปถ่ายนั่นเองนะครับ ต่อไป แผนที่และรูปถ่ายเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเพื่อให้เราเข้าใจพื้นที่นั้นได้ดียิ่งขึ้น นะครับ นี่ก็คือ อาความสำคัญของภาพถ่ายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ แผนที่และภาพถ่ายเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ช่วยให้เราได้ รู้และเข้าใจนะครับลักษณะทางกายภาพ ของประเทศนั่นเองนะครับ นี่ก็คือในเรื่องของแผนที่ และรูปถ่าย นะครับ เรื่องต่อไปนะครับ เรามาดูในเรื่องของจังหวัดในประเทศไทยนะครับ ในประเทศไทยของเรามีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับรวมกรุงเทพมหานครแล้วนะครับแต่ละจังหวัด แบ่งพื้นที่ออกเป็นอำเภอตำบลและหมู่บ้าน พื้นที่จังหวัดจึงกว้างมีลักษณะทางกายภาพที่หลากหลายนั่นเองนะครับ นี่ นะครับเป็นรูปถ่ายเป็นแผนที่ประเทศไทย นักเรียนสังเกต แผนที่ประเทศไทยนี้นะครับ มีทั้งหมดกี่สีนะครับมีทั้งหมดหกสีนะครับแต่ละสีจะแบ่งออกเป็น แต่ละภูมิภาคเรามาดูคำอธิบายสัญลักษณ์ของแผนที่ก่อนนะครับ ที่ตั้งเมืองหลวงนะครับจะเป็นจุดสีแดงนะครับที่ตั้งจังหวัดจะเป็นวงกลมสีดำและวงกลมสีดำล้อมรอบ นะครับโอเค อ่ะไปดู กิจกรรมในเรื่องนี้ก็คือเรามาค้นหาจังหวัดกันนะครับ กติกานะครับครูบอกชื่อจังหวัดและให้นักเรียน นะครับบอกตำแหน่ง นะครับแต่นักเรียนไม่ต้องทำก็ได้ นะครับนักเรียนแค่ดูแล้วก็นักเรียนหาให้เจอนะครับ โอเคกรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานคร เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยอยู่ตรงไหนครับ นี่ไงนี่คือ กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาหาจังหวัดต่อไปนะครับจังหวัดต่อไปจะเป็นสีเขียว นะครับภาคกลางด้วยเพราะฉะนั้นสีเขียวจะเป็นลักษณะ นะครับจะเป็นพื้นที่ของภาคกลางนะครับสีเขียวเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของภาคกลาง นะครับ ข้อหนึ่งก็คือจังหวัดพิจิตร นี่อยู่ตรงนี้นะครับจังหวัดพิจิตร นะครับจังหวัดพิจิตร ต่อไป มาจังหวัดที่เป็นสีม่วง นะครับสีม่วงก็คือภาคเหนือ นะครับสีม่วงก็คือภาคเหนือ จังหวัดที่นักเรียน ต้องหาก็คือจังหวัดน่าน จังหวัดน่านอยู่ตรงไหนครับ นี่เองคือจังหวัดน่านนะครับ นี่คือจังหวัดน่านนะครับโอเค ต่อไป มาหาจังหวัดที่เป็นสีชมพู สีชมพูก็คือภาคตะวันตก ภาคตะวันตกสีชมพูนะครับ จังหวัดที่หาก็คือจังหวัดราชบุรี อยู่ตรงไหนครับ นี่เองอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือจังหวัดราชบุรีนะครับ ต่อไปเรามาหาจังหวัด ที่เป็นสี เหลือง สีเหลืองก็คือภาคตะวันออก นะครับภาคตะวันออก จังหวัดที่หาก็คือจังหวัดตราด อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้นี่เองจังหวัดตราดนะครับนี่คือจังหวัดตราด ต่อไป สีส้ม ตรงไหนครับสีส้มก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดที่หาก็คือจังหวัดนครพนม จังหวัดนครพนม นี่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ จังหวัดนครพนมนะครับ ในแผนที่จะมีจุดสีดำแล้วก็มีวงกลม สีขาวล้อมรอบแสดงว่าตรงนั้นเป็น ที่ตั้งของจังหวัดนะครับ อ่านะครับ นี่ก็คือ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างของ ภาคนะครับจะแบ่งออกเป็นสีนะครับแบ่งออกเป็นสี แล้วก็ที่ตั้งจังหวัด นะครับที่ตั้งจังหวัดแล้วก็ที่ตั้งเมืองหลวงนะครับ นี่ก็คือแผนที่การแบ่งเขตภูมิภาคและจังหวัดของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ประเทศไทยของเรามีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับแบ่งออกเป็นหกภูมิภาค นะครับเริ่มจากภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง ภาคตะวันตกภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ นะครับแบ่งออกเป็นหกภูมิภาค นะครับ สำหรับเรื่องนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับสำหรับเรื่องนี้ให้นักเรียนตั้งใจอ่านหนังสือเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วพบกันอีกครั้งนะครับ
ค่ะนักเรียนคะ ขอบคุณแหล่งที่มาของวิดีโอนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนวาดภาพแผนที่ประเทศไทยแล้วระบายสีนะคะ ตามตัวอย่างที่กำหนดนะคะ เช่นภาคกลางสีเขียว แล้วก็ตอบคำถามนะคะว่าภาคกลางมีกี่จังหวัดอะไรบ้าง ทำลงในสมุดวิชาสังคมหรือนักเรียน จะปริ้นออกมาเป็นใบงานก็ได้นะคะ และอย่าลืมลงวันที่นะคะ วันอังคารที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ